แน่นอนนี่คือข้อความบรรยายสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับสเปค และฟีเจอร์ของ Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมด ไม่มีเครื่องหมายคำพูด ไม่มีหัวข้อหรือหัวเรื่องย่อย และมีข้อความเชิญให้กดติดตามช่อง Reviews เมื่อจบ โน้ต ผมเขียนให้ใกล้เคียง หนึ่งพัน คำที่สุดครับ ปรับแก้เล็กน้อยได้ตามต้องการ Toyota Crown รุ่นปี สองพันสองร้อยยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ ที่ผสมความสง่างามของซีดานเข้ากับความสูงจากพื้นรถแบบ crossover โดยมีเส้นโค้งหลังคาทรงคูเป้และความสูงตัวรถที่สูงกว่ารถซีดานทั่วไป ทำให้ได้ทัศนวิสัยที่ดีขณะขับและเส้นสายที่ดึงดูดสายตาอย่างทรงพลังจากด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้า hammerhead ที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมไฟเลดสำหรับวิ่งกลางวันที่วางตำแหน่งด้านหน้า ด้านล่างตัวรถมีแผงใต้ท้องแบบอากาศไดนามิก ช่วยควบคุมอากาศพลศาสตร์ ให้รถเกาะถนนทั้งมีการใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง เช่นโครงแบบ ring frame โครงสร้างผนวกกับการใช้กาวยึดเชื่อมโครงสร้างทำให้รถมีความแข็งแรง พร้อมการควบคุมที่มั่นคง ช่วงล่างหน้าใช้ MacPherson Strut หลังเป็น multi-link โดยรุ่น Platinum จะมาพร้อม Adaptive Variable Suspension ที่ปรับความนุ่มแข็งได้ตามโหมดการขับเช่นปกติประหยัดสปอร์ตหรือโหมดปรับเองช่วยลดอาการโคลง และให้การควบคุมที่มั่นใจยิ่งขึ้น ขณะที่รุ่นอื่นใช้โช้คแบบ Swing Valve ช่วยให้การขับนุ่มนวลและลดอาการสะเทือน ในด้านพละกำลังทั้งรุ่น Next Series Limited และ Next ใช้ระบบไฮบริด Toyota Hybrid System ที่จับคู่เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกำลังสูงสุดโดยรวม สองร้อยสามสิบหก แรงม้า พร้อมเกียร์ ซี วี ที และ ดับเบิลยู ดี ทำให้เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง วินาที โดยเฉลี่ย และได้อัตราประหยัดน้ำมันประมาณ สี่สิบสอง เอ็ม พี จี ในเมือง สี่สิบเอ็ด เอ็ม พี จี นอกเมือง หรือรวมทั้งเมืองและนอกเมือง ส่วนรุ่น Platinum มาพร้อมระบบไฮบริดใหม่ Hybrid Max ที่ผสมเครื่องยนต์เทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Direct Shift หก Speed พร้อม Paddle Shifters ให้กำลังสูงถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ประมาณ สี่ร้อย บี เอฟ ที ทำให้สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ได้เร็วราว ห้า เจ็ด วินาทีแต่แลกมาด้วยอัตราประหยัดน้ำมันที่ลดลงเหลือราว สามสิบ เอ็ม พี จี รวม ด้านการออกแบบภายในให้ความรู้สึกหรูระดับพรีเมียมมีเบาะหนังหรือวัสดุ Softex เลือกรุ่นคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางรวมทั้งปรับฐานรอง และพนักพิงกับลัมบาร์ของคนขับพนักพิง หลังเสริมความสบาย พร้อมระบบทำความร้อน และระบายอากาศทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังในหลายรุ่น พร้อมพวงมาลัยปรับความร้อน และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซน หน้าจอแสดงผลดิจิทัลคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วใช้กับมาตรวัดความเร็วและจอกลางรองรับการสัมผัสรวมทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีจุดชาร์จไร้สายแบบตั้งแนวตั้งในคอนโซล และพอร์ต ยู เอส บี-C ทั้งด้านผู้ขับผู้โดยสารและด้านหลังนอกจากนี้ในรุ่น Limited และ Platinum มาพร้อมลำโพง เจ บี แอล Premium สิบเอ็ด ตัวพร้อมซับวูฟเฟอร์และแอมป์ให้ประสบการณ์เสียง คุณภาพสูง สำหรับวัสดุภายในตกแต่งด้วยผิวสัมผัสนุ่ม และโทนสีอบอุ่น พร้อมแผงควบคุมแสงสว่างแบบเลดตามที่พักเท้าที่วางแก้วแดชบอร์ด และมือจับประตูเพิ่มความรู้สึกหรูหรารุ่น Limited และ Platinum ติดตั้งหลังคาพาโนรามิกแบบคงที่และระบบ Panorama View Monitor มุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาใน Platinum จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานขณะที่ใน Limited สามารถเลือกผ่านแพ็กเกจเสริม ด้านความปลอดภัย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ติดตั้งมาแล้วในทุกรุ่น ซึ่งประกอบด้วย